ว เรามาดูที่สวยๆค่ะ ค่ะ เรามาผาแต้มค่ะ
บ้านกลุ่ม ว้าวเป็นท่านขา เดี๋ยวผู้ชมถ่ายกันนะเอา ให้บอกให้ปอปอเอา มาปอให้ท่านดูนะ
ให้ท่านดูนะคะ บ้านกลุ่มค่ะ ลงไปจะเป็นผาแต้มนะคะ ไปกาแฟความทรงจำ ระวังรถนะคะป๊าป๊า
ขับช้า
เป็นทางเขาค่ะ ทางลงเนิน ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เป็นทางลงเนินค่ะ นี่ ระวังนะคะ บอกป๊าป๊าระวังนะคะ เป็นทางลงเนินค่ะ ทางลงเขาค่ะ ดูภูเขาค่ะภูเขาภูเขาเต็มเลยภูเขาประเทศลาวเห็นไหมคะ นู่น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 ภูเขาประเทศลาวค่ะ มีต้นไม้เต็มเลย ว้าวมีเห็นแม่น้ำไหมคะนู่นแม่น้ำเห็นไหม โอ้
โรงเรียนบ้านเพียงหลวง ตามุยบ้านกลุ่ม เราลงจากเขามาแล้วค่ะมีท่านขา เข้ามาบ้านคนแล้ว
ทำไมป้าตุ๋ยรู้ว่าต้องเลี้ยวซ้ายนะ
นี่ไงป้ายเขาบอกไง
มากับไกลๆนะ ดอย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  มีทุเรียนไก่ไหมนะ
ว้าวไม่ทันดูสิ
มีทุเรียนไก่ไหมนะ โอ้โหบักบก เอาไปให้ตาดาว แทะเล่นบ้าให้ตาดาวเมาเลย ให้แทะจนเมาเลยบักบกเยอะมาก
มีห้วยด้วยไหมท่านขาด้านหน้าเป็นห้วย
จริงจริงจริง
ห้วยแตน ว้าวไม่ท่านขาดูสิ
นู่ผาแต้มนะ ทางนี้จะเป็นผาแต้มที่เห็นเนี่ย เพราะว่าตรงนี้อยู่ใต้ผาแต้มค่ะ มองไปข้างบนที่เห็นอาจจะเป็นผาแต้ม
ระวังม้าข้ามถนน มีม้าด้วยนะมีท่านขา
เอาตรงนี้ก็มีห้องพักนี่ไง แต่อยู่ไกลเมืองเนาะไกลตัวเมือง ทางเข้าอยู่โน่น ว่าความทรงจำมันทำใหม่เหรอ ดูไม่คลาสสิกละ ดูเป็นแบบสมัยใหม่ modern ละ
มาถึงแล้วค่ะความทรงจำ ติดต่อห้องพัก
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมมันจะเป็นแบบ โบราณโบราณหน่อยอ่ะ
นั่นแหละมาถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วถึงแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ความทรงจำอย่างท่านขา ความทรงจำคาเฟ่ไม่กับแม่ปอปออยู่กับประจม เราจะออกไปดูไหมคะนะ แม่น้ำโขงสวยมากเลย แม่น้ำโขงค่ะ ในความทรงจำหนูไม่ท่านเหมือนกันค่ะ ไหนดูสิ ความทรงจำหนูเหมือนกันค่ะ เห็นไหมครับดูไหม สวยมากเลย ฝั่งนั้นนะครับพี่ท่านขา ฝั่งนั้นเป็นประเทศลาวค่ะ เห็นไหมดูซิไกลๆเป็นไงบ้าง โอ้สวยมากเลย นี่ครับประเทศลาว ดูซิดูซิไง ฝั่งนั้นเป็นประเทศลาวค่ะสวยมากเลย เห็นไหม อ๋อตรงนี้เป็นร้านอาหารค่ะ ดูซิดูซิ สวยมากเลย เห็นไหมคะ เป็นร้านอาหารค่ะ ในเดินไปชมไปซื้อ เดินไปดูซิ อ๋อตรงนี้เป็นร้านอาหาร ตรงนี้มันเป็นร้านอาหารครับไม่ใช่ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร ข้างนอกเป็นคาเฟ่ โอ้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ไหนดูสิ ไหนคะดูสิ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ท่านขาดูสิไหม บรรยากาศสวยงามมากเลย สวยงามมาก ถัดไปก็เป็นห้องพัก โอ้สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหม มีพี่มาเดินเล่นแถวนั้นด้วย มีท่านขาสวยงามมากเลย เห็นไหมคะนั่น เทือกเขาฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวค่ะ โอ้บรรยากาศสวยงามมาก ท่านชอบไหมคะ ชอบไหมคะดูสิ มันร้อนมากค่ะ ลงไปไม่ได้ โคนหินค่ะเห็นไหม โคนหินเยอะไปหมดเลย เป็นลานหิน เป็นลานหิน เป็นลานหินค่ะ ดอกไม้ มีดอกไม้ด้วย flower flower table table ตัวนี้เป็นร้านอาหาร ดูสิ สวยงามมากเลย ไปท่านขาดูสิเห็นไหม สวยงามมากเลย วิดีโอนี้จะบันทึกความทรงจำให้ท่านเหมือนกันค่ะเห็นไหม มาหนูมากับปะโจม โอ้ ฝั่งนู้นเป็น ภูเขาไหมคะนะ ฝั่งลาวค่ะ มันจะข้ามไปได้ด้วยนะคะนะ มันจะข้ามไปได้ด้วย ฝั่งลาวยังต้นไม้อุดมสมบูรณ์อยู่เลยค่ะ ไหม
ไปรถบึงมึงไปรถ
ดูสิเห็นไหมครับ แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงสวยงามมากเลย ฝั่งนู้นมีบ้านเรือนด้วยไหมคะเนี่ย ฝั่งนู้นมีบ้านเรือนของ เพื่อนบ้านเราด้วย สวยงามมากเลย เข้าไปเดินเล่นคาเฟ่ไหนกันนะ แม่หนูได้กินเค้กมีความสุขมากเลย เห็นไหม แม่หนูได้กินเค้กมีความสุขมากเลย
เค้กดี
เฮ้ย เค้กดีใช่ไหมครับ เห็นมาดูร้านใช่ไหม สวยงามมากเลย เห็นมาดูร้าน ร้านกาแฟกันร้านกาแฟ ร้านกาแฟครับเรียกว่าคาเฟ่ มีราคาให้ด้วย ราคากี่บาทนะ ไม่ทันใครจะกินอะไรก็สั่งได้กัน เห็นไหม น่ากินไปทุกอย่างเลย เค้กกับเค้กเรียกว่าเค้ก นี่สวยมากเลย เห็นไหมแม่ ประเทศลาวค่ะเห็นไหมดูสิ ประเทศลาว เห็นไหม เขามีหมวกด้วย เป็นปูนเปื่อย สวยงามมากเลย เห็นท่านขาดูสิ สวยมากเลย ไปดูด้านหน้าหน่อย ไปดูด้านหน้าหน่อยเก็บเป็นความทรงจำไว้ เก็บไว้ไหม ไปดูด้านหน้าไหมนี่ เดินดูด้านหน้าไหม ไม่ได้ดูด้านหน้า ด้านหน้าก็เป็นภูเขา เป็นภูเขาแม่ด้านหน้า สวยงามมากค่ะ สวยงามมากเลย ท่านขาชอบไหมคะ ชอบไหมคะ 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 ดูสิดูสิเดินดู ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ เห็นไหม